ในคลิปที่สาม เราจะดูองค์ประกอบของรังนะครับ พร้อมวัดขนาด ของรังในส่วนต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมได้นำชิ้นส่วนของรังส่วนใหญ่ออก เราก็จะพบได้ว่าเขามีองค์ประกอบที่ง่ายมากนะครับ ตามภาพก็จะเห็นกล่องสี่เหลี่ยม นะครับ แล้วก็ฐานรัง นะฮะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมง่ายๆเลย แล้วก็ตัวไม้ฐานรัง นะครับ ตัวกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เราจะมาดูขนาดของกล่องสี่เหลี่ยมกัน อันดับแรกเราจะดูความหนาของไม้ นะครับ จะพบได้ว่าความหนาของไม้อยู่ที่ขนาด หนึ่งนิ้ว นะครับ ทั้งสี่ด้าน ใช้หนึ่งนิ้วเช่นกันทั้งหมด นะครับอันนี้เป็นไม้ความหนานะครับ ที่เลือกใช้ความหนาหนึ่งนิ้วอย่างที่ผมเรียนให้ฟังในคลิปแรก นะครับ เป็นมาตรฐานแรงสล็อต ที่จะ สามารถรักษาความอบอุ่นของรังได้เป็นอย่างดี นะครับ อันนี้เรามาดูกันหลังจากดูความหนาแล้ว ก็จะมาดูขนาดของรังนะครับ ตรงนี้เป็นความยาวของรังตั้งแต่ ท้ายมาถึง ด้านหน้ารังสุดนะครับ จะพบได้ว่าขนาดอยู่ที่ สิบสาม นิ้ว สี่หุน นะครับ สิบสาม นิ้วสี่หุนคือ สิบสาม นิ้วครึ่ง นะครับ อันนี้เป็นความยาวจากด้านนอก แต่ถ้าเฉพาะความยาวด้านใน นะครับ ความยาวด้านใน เราจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสี่หุน หรือ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นความยาวด้านใน นะครับ จากนั้นเราจะมาดูหน้ากว้าง นะครับ หน้ากว้างของเอ่อตัวรัง นะครับ พบว่าหน้ากว้างอยู่ที่ เก้า นิ้วสี่หุนหรือ เก้า นิ้วครึ่ง นะครับ หน้ากว้าง เก้า นิ้วสี่หุนหรือ เก้า นิ้วครึ่ง ความสูง ความสูง นะครับ อยู่ที่ เก้า นิ้ว กับประมาณ สาม หุน นะครับ เก้า นิ้ว สาม หุนเป็นความสูง ของรังนะครับ ผมทวนอีกทีนะครับ ความสูง เก้า นิ้ว สาม หุน นะครับ ความกว้าง เก้า นิ้ว สี่ หุนหรือ เก้า นิ้วครึ่ง และความยาวจากท้ายมาถึงด้านหน้า สิบสาม นิ้วครึ่งหรือ สิบสาม นิ้วสี่หุน ด้านใน นะครับ คือ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งหรือ สิบเอ็ด นิ้วสี่หุน อันนี้เป็นขนาดของรังกว้างคูณยาวคูณสูง ส่วนตัวฐานนั้นจะเห็นได้ว่าตามแบบเนี่ย จะเผื่อออกมา ในด้านหน้ากับด้านหลังอีกเล็กน้อย นะครับ เพื่อให้ตั้งรังแล้วเกิดความมั่นคง ซึ่งตรงนี้ท่านสามารถเผื่อได้ มากน้อยตามใจนะครับ แต่ว่าควรจะทำให้อยู่ลักษณะที่สะดวกต่อการปฏิบัติงาน